แต่แดนสวัสดีค่ะ
ประเทศพม่าค่ะประสานมายังนายอภิ
พบกับสาวร้อยเอ็ดในช่องทำไปกินไปตามสไตล์สาวร้อยเอ็ดจ้ะ
สัมพันธนะ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังบอกว่าขอให้ผ่อนผันส่งคนกลับประเทศให้หน่อย
มื้อนี้สิพามากิน ตำขนมจีนตำข้าวปุ้นใส่หอยนางรมใส่
ก็เลยมีการ ประชุมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตาก
หอมแดงแล้วก็ใส่
แล้วก็ตัดสินใจมีมติผ่อนผันให้ส่งกลับชั่วคราวนะคะ
ผักขาแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวร้อยเอ็ดมี
และนำแรงงานชาวพม่ากลับประเทศ
ขนมจีนเป็นสีพร้อมเด้อันนี้
ก็มีการระดมกำลังจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนับร้อยนายมาช่วยกันจัดระเบียบ
สีส้ม แล้วก็สีม่วงสีเขียวค่ะ
แล้วก็จะปิดด่านอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะ
มื้อนี้ได้หอยนางรมมากระปุกหนึ่ง
คุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าหลังจากที่กรุงเทพและปริมณฑลก็มีการประกาศปิดสถานบริการห้างต่างๆไปนะฮะแน่นอนคนที่เขา
ตำข้าวปุ้นจ้าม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 า
ไม่มีงานทำช่วงนี้เขาก็เดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัดไปรวมทั้งกลุ่มเสี่ยงที่ติดเชื้อคือเซียนมวย
ไปไสก็เงียบคนก็บ่มีไปขายลอตเตอรี่ก็สิเป็นจั่งใดบุพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เดินทางกลับบ้านไปทำให้ยอดผู้ติดเชื้อในต่างจังหวัดเพิ่มสูงขึ้น
งวดนี้ตายตายตาย
ใช่
อย่างอุบลเนี่ย พุ่งเข้าไป9รายเลยส่วนหนึ่งคือเซียนมวยเขากลับบ้านไปแล้วก็พบว่าติดเชื้อในจังหวัดเขานะครับศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินโรคโควิด
ค่ะ
-19 ที่อุบลราชธานีก็บอกว่าจังหวัดอุบลราชธานีพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 9 ราย เป็นกลุ่มเซียนมวยที่กลับจากกรุงเทพ 2 ราย
ตำซั่วข้าวปุ้น
กลุ่มผับทองหล่อ 1 ราย
แซ่บพี่น้องแซ่บเด้
คนขับแท็กซี่1ราย แล้วก็เดินทางมาจากตลาดปอยเปตสระแก้วอีก1ราย โดยพบผู้ป่วยโควิด -19 อยู่ที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี 2 ราย
ล้างมือ แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ
อำเภอเดชอุดม2ราย อำเภอพิบูลมังสาหาร2ราย อำเภอนาจลวย อำเภอโขงเจียม และอำเภอบุญทลิก อำเภอละ1ราย รวมเป็น9รายที่เพิ่มสูงขึ้น ทางด้านนายแพทย์บรรเจิดสุขพิพัฒน์ปานนท์นะฮะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังก็บอกนะครับว่ายืนยัน
ไผที่ยังบ่ ได้กลับบ้านหรือว่าบ่ได้หยุดงาน
22 มีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยมีผู้ป่วยสอบสวนโรคทั้งหมด 36ราย
ออกไปข้างนอกอะ อย่าลืมพกอย่าลืมหน้ากากอย่าลืม
แล้วพบผู้ติดโรคไวรัสเชื้อโรคโควิด -19 นั้น1ราย
เจลล้างมือหรือว่าสเปร ย์
ส่วนอีก35รายไม่พบเชื้อนะตรังพบแล้ว1รายแรกนะครับนายแพทย์ไกรสรโตทับเที่ยงรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลตรังก็บอกว่ากรณีพบผู้ป่วยโควิด1รายเนี่ยเป็นรายแรกของจังหวัดเป็นหญิงอายุ
สเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยพี่น้องเอ้ย
24 ปี ตอนนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาลจังหวัดตรัง
ย่านก็ย่าน
โดยผู้ป่วยทำงานที่ภูเก็ต
ย่านตายก็ย่าน
เดินทางมาจากภูเก็ตแล้วก็มาที่ตรังด้วยรถยนต์ส่วนตัว
ย่านบ่มีกินก็ย่านเนาะพี่น้อง
พอถึงบ้านก็ไปอยู่กับแฟน ตอนนี้ให้แฟนกักตัวก่อนเพื่อความรับผิดชอบทำให้กลุ่มเสี่ยงในพื้นที่วงจำกัดนะฮะก็คือมีแค่2กลุ่มคือคนใกล้ชิดคนในบ้านอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นเจ้าของโรงพยาบาลขออภัยเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่จังหวัดตรังซึ่งดูแลผู้ป่วยอยู่ในตอนแรกนะครับ ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะเป็นเรื่องที่น่ายินดีเหมือนกันเพราะว่ามีผู้ป่วยหายดีกลับบ้านไปแล้วนายอาลียีมาดอายุ 21 ปีนะฮะเป็นผู้ป่วยโควิด -19 รายแรกของจังหวัด
กินแต่กุ้งสดไหล
ที่เดินทางกลับมาจากอิหร่าน
เฮ้ยซื้อหอยนางรมมาใส่กันน้าว่ะ
แล้วก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลท่าศาลาตั้งแต่ 2 มีนาคม หลังแพทย์ทำการรักษาสุดท้ายอาการป่วยนั้นหายเป็นปกติแล้วก็กลับบ้านไปแล้วนะก็ท่ามกลางความยินดีครับดีใจของญาตินะไปต้อนรับกลับมาความอบอุ่นเพราะว่าต้องรอรักษาตัวถึง
ฝาก กดติดตามช่องทำไปกินไปตามสไตล์สาวร้อยเอ็ดให้ด้วยนะคะ
20 วันนี่คนนี้ผู้ป่วยนะครับ
กดติดตามกดสับตะไคร้ให้ด้วยจ้ะอย่าลืมสับตะไคร้ให้เด้อค่ะเด้อสาวร้อยเอ็ดสิบ่มี
นายอาลีก็บอกขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลท่าศาลาทุกคนครับ ที่ช่วยรักษาเขาจนหายเป็นปกติและยืนยันว่าโรคนี้สามารถรักษาหายได้ถ้ารีบตสังเกตอาการแล้วรีบไปพบหมอเพื่อรักษาได้อย่าง
ใส่แกงหน่อไม้ค่ะ อย่าลืมนะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปกินเหมือนเดิมนะคะ
นี่อาจจะเป็นข่าวดีนะคะคุณผู้ชมเพราะเขาบอกว่าพอพายุฤดูร้อนผ่านไปเนี่ยอากาศทั้งสัปดาห์นี้จะกลับมาร้อนจัดแล้วก็มีฝนน้อยน่าจะช่วยเอื้อต่อการฆ่าไวรัสได้ติดตามพร้อมกันในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
ครับ
วันนี้ หลังสง
รู้ก่อนร้อนหนาวสนับสนุนโดยทิฟฟี่แสงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ฮอดวันที่ 12แล้ว สาวร้อยเอ็ดคิดว่ามันน่าสิมีการสั่งปิดต่อ เพราะว่าคนที่กลับไปอ่ะ ก็คือ12ถึง14 วันอ่ะ
เลือกเรียนแบบสุขภาพเลือก
ก็อยู่ในช่วงฟักตัวก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นหรือไม่เป็น ช่วงนั้นก็สิฮู้ว่าไผสิเป็นบ่เป็น
สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันพัชชามอกค่ะช่วงนี้ประเทศไทยท้องฟ้าปลอดโปร่งฝนน้อยฟ้าโปร่งแบบนี้ทำให้แสงแดดแรงทีเดียวค่ะ
คนก็จะแบบเหมือนคล้ายๆว่าคือประชากรก็จะติดโรคเพิ่มขึ้นก็จะมีการสั่งปิดอีก หนักค่ะพี่น้องเอ้ย
อุณหภูมิช่วงกลางวันเนี่ยพุ่งทะยานไปถึง 41 องศาเซลเซียสเกิดจากหย่อมความร้อนร่องตัว L ที่พัดปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศทำให้ภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางมีอากาศร้อนจัดในตอนกลางวันแต่ยังมีบางพื้นที่ค่ะที่ยังมีฝนตกอยู่เช่นภาคอีสานและภาคตะวันออก
มีนา เบิดเดือนมีนาเมษา 2 เดือนเต็มๆพี่น้องคิดว่า ว่าไปก็ได้แต่ว่าแล้วเนาะพี่น้องเฮา
เนื่องจากลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้าบริเวณดังกล่าวทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเรียกได้ว่าโอ้โหทั้งฝนทั้งแดดออกรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะแต่ที่ประเทศโครเอเชียต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวขนาด
อำนาจการตัดสินใจไม่ได้อยู่กับเรา
5.3 ค่ะสร้างความเสียหายให้แก่บริเวณดังกล่าวอย่างแสนสาหัส
แซ่บพี่น้องแต่ ต้มแน่เข้มแน่เผ็ดแน่หวานแน่
ตึกเนี่ยตกลงมาทับรถจนพังยับเยินแบบนี้เลยซึ่งระหว่างเกิดเหตุนะคะผู้คนก็วิ่งหนีออกมาจากบ้านค่ะออกไปในที่โล่งแจ้งแต่ไม่สามารถมีปฏิสัมพันธ์หรือพูดคุยกันได้เนื่องจากว่าต้องเว้นระยะห่างจากการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา
หอยนางรมถือกับน้ำปลาแดกแซ่บแห้ง กับผักคาบัดนี้พี่น้อง หลุย แล้วก็หัวหอม
2019 นั่นเองโอ้โหคุณผู้ชม
อ๋อมีแต่แนวกินแห้งๆค่ะต่ำกันนะคะ
เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมนะคะเว้นระยะห่างจากกันนะคะอย่างน้อย
มีอะไรที่ดับกันได้บ้างคะไม่มี
1 เมตรเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวสวัสดีค่ะ
อย่าลืมเด้อจ้าแฟนเพจพ่อแม่พี่น้องก็ได้กดติดตามกดแชร์ให้แน่จ้ากด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันครับว่าโควิด -19 นั้นจะกระทบกับเรื่องของกิจกรรมทางศาสนาหรือไม่ทั้งที่มัสยิดกลางของปัตตานีก็มีการประกาศงดให้สัมภาษณ์สื่อแล้วในการประกาศทางศาสนานะฮะติดตามกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนลูกหลานชาวร้อยเอ็ดนำกันนะคะ
เร็ว แรง อย่างผู้ชนะตัวจริง ด้วยเครื่องยนต์ 190 แรงม้า พลังที่เหนือกว่าท้าทายทุกข้อจำกัดนิสสันเทอร่า
โอ้เนี่ยพี่น้องคนน่ะ
ปรุงสำเร็จ
ไวๆปรุงสำเร็จเส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปเข้มข้นอร่อยลงตัวไม่ต้องปรุงเพิ่ม
เผ็ดพริกบวก
ไวๆปรุงสำเร็จ
เผ็ดหัวหอมเอ้ยเข้ากันคัก
สนับสนุนทุกสไตล์
แซ่บแห้งจ้าแซ่บแห้งทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
แผลสดใช้ VO โพวิโดนยาใส่แผลโพวิโดนไอโอดีน
บ่เผ็ดมันก็บ่ส่วง
VO โพวิโดนทั้งชนิดน้ำและชนิดเจลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บ่เผ็ดมันก็บ่ส่วงจ้า
กลากเกลื่อนมองหอมอยาก
ช่วงนี้สาวร้อยเอ็ดบ่ค่อยได้เฮ็ดอันคลิปอัน
จัดการสีเหลืองเป็นยาสามัญประจำบ้านอยาก
กับข้าวเนาะพี่น้องสาวร้อยเอ็ดของตากลับมาตั้งแต่บ้าน
จัดการ ใหม่คอมฟอร์ตอัลตร้า
เด้ 3-4 มื้อ
ดูแลเสื้อผ้าให้สีสันดูสดใส
พี่ชายไปเผาศพพี่ชายสาวร้อยเอ็ดเสียค่ะ
มี 3D Treatment ช่วยดูแลเนื้อผ้า
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันจ้าสายเลือดเดียวกัน ใหญ่มานำกัน
คอมฟอร์ตอัลตร้า
หัวใจล้มเหลวจ้าบ้านเฮากะนอนไหลตายเนาะพี่น้องเป็นตาเหลือโตนตาเหลือโตน
OK Generation แห้ง3น้ำ2 5รสชาติลองให้ครบ เส้นใหญ่
มันมีไผอยากให้เกิดกับครอบครัวไผดอกเนาะพี่น้อง
มาม่าโอเคเจเนอเรชั่น
แต่ว่ามันเลือกบ่ได้
ซากุระปีนี้แอนบอกเลยนะ
ลิขิตมาเป็นแบบนั้นเนาะ
ทำไมมันมีรังนก ใหม่แบรนด์รังนกแท้กลิ่นซากุระ ที่รวมความหอมสดชื่นของกลิ่นซากุระไว้กับรังนกแท้ อร่อยลองเลย
Lazada Birthday Sale 27 มีนาคมนี้
แซ่บ
สุขสันต์วันช็อปช็อปเลย ช็อปอีก ช็อปได้อีกแจกคูปอง 888 บาททุกวัน 20-27 มีนาคมนี้เท่านั้น ตื่นมาดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันที
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
ดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันทีติดงานดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันทีติดแฟนดื่มแลคตาซอยพร้อมขวดใหม่อร่อยพร้อมประโยชน์ดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันที เมืองไทยเรื่องแซ่บคือที่หนึ่งสุกต้องยำต้องแซ่บนัวสุกเหลงต้องซีดถึงใจใหม่ MK แซ่บคูณ2ฟินแซ่บแบบ double เริ่มต้นเพียงชุดละ 299 บาทที่ MK ถึง 22 เมษายนนี้ จะเริ่มหรือยัง
ข้าวปุ้นเป็นสีก็แซ่บ
โอโม่พลัสซากุระเฟรชให้เสื้อผ้าสีสดใสหอมสดชื่นมั่นใจได้ทั้งวันเจิดจ้าเห็นแววสดใสโอโม่พลัสราคาใหม่ถูกลงกว่าเดิมเริ่มแล้ววันนี้
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ชีวิตเรา มันยากจะกินก๋วยเตี๋ยวก็ติดหน้ากาก จะเปิดหน้ากากก็เสียวเหมือนกัน ยากอะดิแต่ยังมีอะไรง่ายๆกับ Honda Easy Build Easy Life Honda CR-V ดอกเบี้ย 0% ฟรีประกัน Accord ใหม่ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.99% ฟรีประกัน
จักมันมานำหยังไผ
ยังไม่พอทุกรุ่นรับฟรีเครื่องฟอกอากาศในรถและข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูม
เอามาแพร่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ย
Honda ถึง 30 เมษายนนี้
ประเทศบ้านเมืองเฮาก็ได้ เป็นไปทั่วแล้ว โควิดโควัก
ไปหรือยัง Let's go.
ออกอันนึงแล้วก็อันนึงเนาะพี่น้องเอ้ยจากฝุ่นPMแล้วก็มาอัน โควิด
เครื่องดื่มเรดี้มีส่วนผสมของกาเฟอีน
มันเป็นนำปีมันบ่พี่น้องเนาะ
แก้วต่อไปดื่มเรดี้
ไดกินใหม่ล่าสุด มีที่โนสูตร PM 2.5 และเย็นประหยัดไฟเบอร์ 5 3 ดาวครับ มหาชนโดนใจไม่จุกจิก
เฮ้ยชีวิตคนใช้แรงงาน
ดื่มเป๊ปซี่ลุ้นเลยรางวัลใหญ่สูง
แต่บ่มีอั่น
ล้านบาทและลุ้นทุกสัปดาห์
เหตุบ้านเมืองบ่ได้วุ่นวายก็
1.8i และรางวัลอื่นๆรวมกว่า 20,000 รางวัลมูลค่ากว่า
เครียดอยู่เนาะพี่น้องคนเราก็ได้
40 ล้านบาทเพียงส่งรหัสใต้ฝาฟรีถึง
มามีอันนี้แฮ่งตกใจ แซ่บแฮงพี่น้อง แซ่บข้าวปุ้นแซ่บหอยนางรม
บัวหลวงเอ็มแบงกิ้ง
กับผักขา
แล้วใช้ได้เลย
กับผักขากับหอมเข้ากันแฮงแฮง
จากธนาคารกรุงเทพ บอดี้พลัสถังเช่าเพื่ออาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
แซ่บแซ่บ
กระจกเคมีภัณฑ์นวัตกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง AGC Magic for Life
ยังแต่มะเขือกับน้ำพี่น้องเอ้ย
คุณผู้ชมครับแน่นอนนะฮะเรื่องของการระบาดของโควิด -19 นั้นพอมันเกิดขึ้นแบบนี้มันก็กระทบกับวิถีชีวิตของคนทุกกลุ่ม
ใช่ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของงานทำบุญอยู่แล้วอย่างวันนี้วันพระเองแน่นอนก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่เดินทางไปวัด
ประเทศชาติบ้านเมือง ประเทศอื่นเขาพวกอังกฤษ
ตักบาตร การจะเข้าไปต้องตรวจอุณหภูมิกันหน่อย
พวกอเมริกาพวกอิหยังจั่งซี้เนาะ อั่น
ใช่มันต้องเข้มงวดจริงๆในทุก
เขาเจ้ามีอั่น
ล้างมือกันหน่อย
ๆอืม
เพราะว่าแน่นอนผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่ถ้าติดเชื้อแล้วอาการมันจะ
มาตรการคือช่วยเหลือ
คือเอาง่ายๆนะคะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่สุดที่จะเสียชีวิตจากโรคนี้
ถูกต้องอย่างภาพที่เห็นก็จะพาเด็กวัดนะครับเอาปิ่น
เดือนหนึ่งนี่เป็นเดือนหนึ่งนี่เป็นครึ่งแสนเป็นแสนเดะพี่น้อง
โตไปทำบุญวันนี้วันพระนะที่พิษณุโลกกับท่านก็เป็นวันตรุษไทยนะฮะมีการเตรียมคนไปทำบุญกันแต่ว่าเขาก็มีคนไปคัดกรองนะครับนะฮะก็มีประชาชนเดินทางไปทำบุญกันโดยเฉพาะผู้สูงอายุนี่แหละครับก็มีการสวมหน้ากากอนามัยแต่งตัวไปวงไปวัดการเตรียม
บ้านเราเนาะ ประเทศไทย ค่าเงินบ่คือกัน แล้วก็ พื้นฐาน ของอั่น
ต่างๆแต่ก็มีติดป้ายแบบนี้คัดกรองให้คำแนะนำแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายเตรียมเจลล้างมือไว้ให้ก่อนจะเข้าไปในศาลาเพื่อเป็นการป้องกันพระท่านเองก็ประกาศกันว่า
ประเทศเขากับประเทศเรามันก็ต่างกันเนาะพี่น้อง เอาย้อนเขาเจ้าไปหาแต่ผัวฝรั่ง
ทุกคนต้องทำตัวอย่างไรเพื่อให้มีความปลอดภัยคนเข้าไปน้อยบางตาลงนะครับส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานะฮะวันนี้นายวิเชียรจันทรโณทัยครับท่านผู้ว่าเองก็เป็นประธานในพิธีบวงสรวง
โอ๊ยแซ่บพี่น้องเอ้ย เข้ากันดีคัก จักว่าผักขา
อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำถิ่นเมือง
จักว่าหัวหอม มาเจอกับเป๊ปซี่บัดนี้พี่น้องโอ๊ยแฮ่งแซ่บ
นะในวันฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารีประจำปี 2563 อีกทั้งก็เป็นการขอพรจากย่าโมครับ
เบิดแล้วไปละจ้ามาทักทายเนาะ มาทักทายมากินมาเว้าเรื่องโควิด
ขอให้ทั้งคนโคราชและก็คนไทยทั้งประเทศ
อันคลิปเฮ็ดแนวกินก็เฮ็ดนำบ่ทันพี่น้องแบบว่า
ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 ด้วยครับ
คือแบบ มั นบ่ค่อยมีเวลามันยังบ่ลงโต
ทั้งนี้ครับในพิธีบวงสรวงก็มีทั้งข้าราชการนะประชาชนไปร่วมพิกัน
แฟนสาวร้อยเอ็ดก็ ต้อง
คนที่จะไปร่วมพิธีแน่นอนต้องตรวจวัดอุณหภูมิด้วย
ออกไปเคลียร์งานหาเทื่อสิกินข้าวแล้วก็พากันออกไป
แล้วก็ยืนห่างๆกันหน่อยนะสวมหน้ากากอนามัยด้วยเพื่อความปลอดภัย
ที่ทำงานแฟนหาเทื่อก็นอนอยู่พุ้นเลยจั่งซี้แหมจ้ะ
กิจกรรมในงานนะฮะก็มีการจัดขึ้น
ก็เลย เป็นบ่ค่อยมีเวลาปานใด
23 มีนาคมถึง 3 เมษายนของทุกปีแต่ปีนี้เลื่อนการจัดงานออกไปอย่างไม่มีกำหนดก็คือวันนี้แค่มากราบสักการะเพียง
ไปแล้วงานศพ มันก็กลับมา มาขายมา กลับมาก็กลับมาแบบ เวลาแบบ โอ้บ่ได้พักเลยจ้ะ
นะครับ
จั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะฝากกดติดตามช่องทำไปกินไปตามสไตล์สาวร้อยเอ็ดให้หน่อยกดแชร์ไปหลายๆเด้อค่ะเด้อให้สาวร้อยเอ็ดได้
ปิดท้ายกันที่ปัตตานีครับหน่วยปฏิการทหารตำรวจเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองปัตตานีครับ และประชาชนจิตอาสาร่วมกันทำความสะอาดภายใน และรอบๆมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีครับเป็นการป้องกันการระบาดของโควิด
มีคนติดตามหลายๆ แล้วก็
-19 ที่กำลังระบาดในทุกพื้นที่ของประเทศไทย
จั่งสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ
โดยเฉพาะปัตตานีพบผู้ติดเชื้อ 7 รายแล้วแล้วก็มีผู้ต้องสงสัยรอผลอีกจำนวนหนึ่ง
ไปละจ้า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
นาย